โอเคครับจากความเดิมแล้วนะครับที่เรานั้นได้ spoil ไว้ว่าจะมีการเดินป่าแล้วก็จะมีการแสดงด้วยนะครับซึ่งภายในคลิปนี้นะครับจะมีทั้งสองสิ่งนี้นะครับเกิดขึ้นแต่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนซึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาตอนนี้แหละครับแต่ว่าไม่รู้จะเกิดขึ้นตอนไหนดังนั้นเราสามารถไปชมได้เลยครับผมไป
นี่ครับคืองูอีกตัวนะครับของทางเรา
งู
งูครับ
งู งูไว้
นี่ครับงูเล็กนะครับงูเขียวเล็ก
งูเกา
อันนี้ก็งูเกานะครับเงาของผมนะครับ
แต่ทำไมเขาไม่เห็นอุ้ยงูเลื้อย
นี่ครับงูต่อยมวยครับ แล้วช่วงนี้เรามีงูเยอะมากครับพี่นี่ครับงูที่ตั้งขึ้นไปนะ
ต้นไม้บิ๊กบึ้ม ป่าสมบูรณ์
ต้นไม้บ่มเลย ขนาดทุกอย่าง
เกป่าสมบูรณ์
วิดีโอยกเว้นใบเพราะใบมันไม่ได้ใหญ่
เขาอยู่เขาอยู่ เฮ้ย เฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไร
แม่ชิ่งเราเดินกลับกันนะ
เดี๋ยว
โอเคครับกิจกรรมชมป่าก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับซึ่งอาจจะมีความ ตลกแซมอยู่บ้างนะครับบอกกับความรู้ซึ่งน่าจะน้อยอยู่นะครับต่อไปนะครับก็เรานะครับก็จะไปชมกับการแสดงนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงนะครับของระดับชั้นป .6 นะครับของโครงการนั่นเองครับผมซึ่งจะเป็นยังไงนะครับไปชมด้วยครับแอบสปอยนะครับมีผมอยู่บนเวทีด้วยนะครับไปชมกันเลยครับผม
การแสดงนะครับจะเริ่มภายใน3 2 1เฮาสิไปใส่ ลูกสาวสิไปใส่จ้าให้อายส่งบ่หรือมีเด็กที่เอาความฮักไปให้บ่
โอ้โหพี่บ่าวสายเปย์ซะขนาดเนี้ยไม่รับก็บ้าแล้วว่ะ
แสดงว่าอายเป็นคนมีสิทธิ์แม่นบ่
มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ไม่รู้แต่หนูไม่เอาค่ะ
โอ้ เจ็บจริง
โอนความรักไปให้ อยากเป็นแฟนกับเองจังเลย ไม่ทันระวังเลยเดินตกหลุมมารักเธอแล้วนะสวยแล้วว่าทำไงดี ไม่มีคู่มือบอกทำอย่างนั้นนะควรทำอย่างเนี้ยสวยแล้วเนี่ยทำไงดี อยากจะเดินเข้าไปบอกรักเธอแต่แค่นั่งเพื่อนยังหาว่าเพ้อ ควรทำอย่างไรในเมื่อใจมีแต่เธอ รู้ไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่ครับแค่อยากจะนับเธอ เป็นแฟนพ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับแต่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ซุปตาเกาหลียังต้องชิดซ้ายเน็ตไอดอลหลบไปเธอสวยสะดุดในปัตตภี เกิดมาไม่เคยเจอใครที่ไหนโดนใจอย่างเงี้ยเสี่ยงตายก็พร้อมจะยอมพลี เมื่อความรักที่มีมันล้นใจ อกสามศอกคงไม่พอจะใส่ไว้คงต้องเสี่ยงถามเธอตรงๆให้รู้ปั๊บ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 รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะนับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ อ้าวพี่ดาวจัดไป
เธอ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  เธอเป็นเหมือนดาวพี่ก็ดาวดาวโจรกับดาวไทย แต่ดวงใจ รับรองไม่ฟาวรับประกันห้าดาวจริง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 
อัดตุยอัดตุยเด็กบ้านบ้านมีสิทธิ์ไหมครับที่อยากจะนับเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับที่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ
รูปไม่หล่อไม่สิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะนับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะนับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ให้ฉันได้เป็นแฟนกับเธอ
ไม่เอาค่ะ
และใช่ครับ คลิปการแสดงก็จบกันที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าไฟล์ภาพมีปัญหาเช่นเคยนะครับ แต่ว่าคลิปนะครับ ยังไม่จบนะครับ ยังจะมีต่อนะครับ ซึ่งจะเป็นเที่ยวนะครับ เที่ยว ก่อนที่จะกลับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ของการเข้าค่ายนี้ ดังนั้นเราจะไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ไปชมกันเลยครับผมไป โอเคครับ ผมก็จะขออนุญาตไม่ลงรูปนะครับ ที่ได้ถ่ายกับ ทางครูแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ที่ หลวงพ่อโตใหญ่สุดในโลกนะครับ แต่ว่าจะขอเป็นปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับเพื่อให้ช่องนะครับไปถึงเป้าหมายที่ ได้กล่าวไว้นะครับ ก็คือ 1,000 Subscribe นะครับ และถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากเห็นคลิปเข้าค่ายแบบนี้อีก ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่าอยากเห็นคลิปเข้าค่ายนี้อีกหรือไม่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ